เสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทย สวมใส่สบาย match เข้าได้กับทุกลุคปักโลโก้สถาบันทิศทางไทย ปกติราคา สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท พิเศษเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีไปเลย
ไทยผงาดอาเซียนค่ะ ขานรับรัสเซียต่างชาติมาลงทุนอุตสาหกรรมชีวภาพ เฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉลุย เจ็ดจุดหกห้า หมื่นล้าน ลุยฮับเอเชียค่ะ วันนี้ค่ะ ยี่สิบแปด พฤษภาคม รัฐบาลเปิดเผยถึงการเยือนญี่ปุ่นของนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ซึ่งมีความเคลื่อนไหวที่สำคัญ ขณะผู้นำรัสเซียประกาศศูนย์กลางเศรษฐกิจโลกย้ายมาอยู่ที่ทวีปเอเชียค่ะ ทั้งนี้นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ส่วนหนึ่งของการกล่าวปาฐกถาบนเวทีนิกเคอิฟอรัม นายกได้กล่าวถึงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศที่มุ่งเป้าสร้างความสมดุล ลดความเหลื่อมล้ำ และขยายการเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งการดำเนินการดังกล่าวครอบคลุมการผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมชีวภาพของอาเซียน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รัฐบาลได้ออกมาตรการพัฒนาอุตสาหกรรมชีวภาพที่ครอบคลุมหลายด้านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และมีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาขอรับการส่งเสริมการลงทุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีโครงการที่ได้รับอนุมัติการส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมชีวภาพเช่น การเกษตรและแปรรูปอาหารเทคโนโลยีชีวภาพรวม สองร้อยยี่สิบสอง โครงการ มูลค่าเงินลงทุน เจ็ดจุดหกห้า หมื่นล้านบาท อาทิค่ะ หนึ่ง ค่ะ โครงการผลิตพลาสติกชีวภาพชนิดเทอร์โมพลาสติกสแตชในพื้นที่เขตเศรษฐกิจภาคตะวันออก สอง ค่ะ โครงการผลิตพลาสติกชีวภาพชนิดโพลีแลคติกเอซิดในจังหวัดนครสวรรค์ และ สาม โครงการผลิตหลอดดูดน้ำย่อยสลายได้จากเศษแป้งจังหวัดขอนแก่น สำหรับความคืบหน้าโครงการของภาคเอกชนเช่น โครงการไบโอฮับเอเชียที่จังหวัดฉะเชิงเทรา มูลค่าลงทุน ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งเป็นการพัฒนาพื้นที่อุตสาหกรรมเชิงนิเวศอัจฉริยะเช่น พลังงานชีวภาพ เคมีชีวภาพ และอาหารแห่งอนาคต สำหรับคนและสัตว์ มีการลงนามสัญญาร่วมทุนกับนักลงทุนต่างชาติแล้ว และเกษตรกรสนใจเข้าร่วมโครงการกว่า หกหมื่น ครัวเรือน ส่วนการดำเนินการภายใต้มาตรการอื่น ซึ่งประกอบด้วยการกระตุ้นความต้องการในการซื้อสินค้าและบริการ การขจัดปัญหาและอุปสรรคเช่น การปรับปรุงร่างพรบอ้อยและน้ำตาล การปรับปรุงกฎกระทรวงต่างๆ เพื่อเอื้อต่อการพัฒนาอุตสาหกรรม การใช้แผนที่เกษตรเพื่อจัดการการปลูกพืชเศรษฐกิจให้เหมาะสมกับสภาพพื้นดิน การออกไปรับรองผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพให้แก่ผู้ประกอบการ เพื่อให้สามารถยื่นขอยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล การจัดทำหลักสูตรฝึกอบรมเพื่อสร้างบุคลากร และผู้เชี่ยวชาญด้านชีวภาพ และการพัฒนาศูนย์ข้อมูลอัจฉริยะอุตสาหกรรมชีวภาพเป็นต้น อย่างไรก็ตามค่ะ การดำเนินการยังพบปัญหาและอุปสรรคอยู่บ้างเช่น สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้การลงทุนของภาคเอกชนไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ บางจังหวัดยังพบปัญหาด้านผังเมืองที่ไม่สอดคล้องกับการพัฒนาโครงการอุตสาหกรรม บุคลากรที่มีทักษะและความเชี่ยวชาญไม่เพียงพอและปริมาณเม็ดพลาสติกชีวภาพที่ผลิตในประเทศมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของอุตสาหกรรมชีวภาพ โดยนางสาวรัชดากล่าวค่ะ ทั้งหมดนี้รัฐบาลได้เร่งดำเนินการเพื่อแก้ไขอยู่ เพื่อให้เกิดการใช้ศักยภาพด้านการเกษตรของประเทศที่มีอยู่มาก เป็นฐานรองรับการขยายตัวอุตสาหกรรมชีวภาพที่ค่าเฉลี่ยตลาดโลกเติบโตไม่ต่ำกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็หมายความว่าเกษตรกรจะมีรายได้มากขึ้นและอย่างยั่งยืน รวมถึงเศรษฐกิจเติบโตและผนวกการส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกันค่ะ
ข้าวตังหน้าหมูหยองผลิตจากข้าวหอมมะลิคุณภาพดี โรยด้วยหมูหยอง อบจนแห้งได้ที่สูตรเฉพาะของทางร้าน กรอบอร่อย ราคาปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ สาม กระปุกในราคาเพียง สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท แถมส่งฟรีไปเลย